สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่อำเภอนครน้อยกันครับ หรือชื่อในปัจจุบันก็คืออำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ท่าเรือเมืองน่าอยู่แห่งนี้เป็นเมืองเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ริมน้ำอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของวันวาน และเสน่ห์แห่งวิถีชีวิตเรียบง่ายครับ ที่นี่ไม่มีตึกสูง ไม่มีห้างใหญ่ แต่มีรอยยิ้มของผู้คนครับ มีตลาดท้องถิ่นที่ยังคงกลิ่นหอมของขนมไทยและอาหารพื้นบ้าน มีวัดเก่าแก่ให้กราบไหว้ขอพร และลำน้ำป่าสักได้นั่งมองพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นครับ มาเที่ยวอำเภอท่าเรือกันนะครับ เริ่มจากไปที่วัดสตือกันครับ วัดเก่าแก่ประดิษฐานหลวงพ่อโตองค์ใหญ่ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า ต่อด้วยชมเขื่อนพระรามหกเขื่อนทดน้ำแห่งแรกของประเทศไทย และไปชมวัดบึงลัทธิวันครับ พระมหาธาตุเจดีย์ศรีอยุธยาสัมมาสัมโพธิญาณ แวะวัดวังแดงใต้สัมผัสสถาปัตยกรรม งดงามกลางธรรมชาติ และกราบสักการะพระประธานในโบสถ์ที่เก่าแก่และงดงาม ปิดท้ายด้วยการเดินเล่นตลาดชุมชนท่าเรือครับ อิ่มอร่อยกับอาหารพื้นบ้าน ชิมของดีเมืองเก่าและของฝากสุดน่ารักจากชุมชนครับ ท่าเรือเมืองน่าอยู่ แล้วแวะมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ